หยิบเลยฮะ
ครับ
โอเค โอเค
เอ่อน้องข้างๆบอกมีแพ็กลิงก์ได้ไหมคะ
โอ้โหเก่าเชียว
อ้าวเหรอ
โอเคเดี๋ยวอีกสามนาทีปล่อยบูชาครูนะครับ
ครับ
ใช่ป่ะอ๋อพอมอนิเตอร์เหลือสามนาทีค่อยปล่อยเพลงบูชาครูโอเค
โอเคเหลืออีกหกนาที
หยิบมือถือขึ้นมาแล้วใช่ไหมลูกโอเคครับ
ครับ
เก็บกลับเข้าไปครับ
อ้าวแล้วให้หยิบทำไมอ่ะ
<laughs> รบกวนเปิดเปิดเพจของพี่แล้วก็แชร์หน่อยครับ
อ๋อโถตกใจ
โตโยต้ามือไปดูซิว่าน้องเปิดถูกเพจหรือเปล่าไป
ให้ไปดูน้องๆเหรอฮะ
อ่าเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรีบหุบขาเลยลูกเข้าไปแล้วฮะเข้าไปแล้วหนูต้องรีบหนีบเลยลูก
เฮ้ย เวอร์ไป หน้าตาผมไม่ได้บ้ากามขนาดนั้น
แค่คล้าย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ไม่ได้ใช้โทรศัพท์เหรอจ๊ะ
โอ้โห ใช้อะไร
อ่ะพี่ให้
โอ้โหป๋าเว้ย
ดูดีนะ
โอ้ย
ยังไม่ไลฟ์สดก็งี้แหละกูเล่นได้หมดอะ
ทุกครั้ง ทุกครั้งที่
รบกวนหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับ
เมียไม่มาจะเป็นประมาณนี้
ดูหน้า
ลองไปเช็คดูลองไป
ดูหน้าด้วยฮะ
ช่วงนี้แชร์ได้
ครับ
และและเดี๋ยวจังหวะที่น้องๆเข้าไปพักในแต่ละเบรกเนี่ยพี่รบกวนเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับหนูด้วยไปต่อไปอะไรงี้ได้นะฮะ
อ๋อครับ
อ่าเพราะว่าเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมีแฟนคลับอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ละคนเนี่ยผมติดตามผลงานแต่ละคนมานานแล้ว
อ๋อฮะ
นะฮะอย่างคนนี้แน่นอนน้องโบเมื่อวานคุยแล้วเดี๋ยวจะมาคุยอีก
ครับ อ่า
อันนี้เป็นหน้าใหม่ที่เราเจอกันวันนี้
ครับผม
มาช่าเอลสปริง
นี่เหรอ
เดี๋ยวได้เจอเขา
โอ้เมื่อวานผมแอบเห็นอยู่
ทำไม
แอบเห็นอยู่คลิปหนึ่ง
เฮ้ย
พวกเอาให้ดู <laughs> หยอกหยอกหยอก
คลิปคลิปคลิปเต้น
คลิปเต้นคลิปเต้น
อ่าได้ครับ
ครับ
น้องโบนภาพรนี่ก็อย่างที่บอกไป
ครับ
นะฮะแหม่สวยสดงดงามเลยทีเดียว
เออวันนี้มา battle กันน่าดูเลย
เดี๋ยวหนู
เพชรตัดเพชร
หนูแชร์เพจหรือว่าสอบ admission ลูกน่าเครียด
<laughs>
เครียด
เออแชร์แชร์ให้ถูกนะ
เออ อ่ะละลายพฤติกรรมน้องๆกันหน่อย
ครับจะละลายเลยเหรอฮะโอ้ได้เลยเปลี่ยนเป็นละลายเป็นอย่างอื่นได้ไหมฮะ ครับ ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนู้นเมื่อวานเจอกันแล้วเนาะ เหลือกี่นาทีสี่สี่นาทีนะฮะ
ด้วยความที่
ฝั่งนี้อยู่อยู่อยู่ตำบลอะไรครับอยู่อำเภออะไร
อ่า
ฮะ ทามะขาม
ฮะ
ทามะขาม
เฮ้ย
คนที่ไหนนะคะมะขามเนี่ย
บ้านเดียวกันเลย
<laughs> ไม่รู้ว่าผมหูแว่วว่าได้ยินแล้วแว่ว
เออ
อยู่อำเภออะไรนะ อำเภอเมืองนี่เหรอ ใช่วงวง ไร่มะขามเออเดี๋ยวเวลาพี่
ไร่มะขาม
present มันจะได้ อ้าวถามเพื่อนอีกว่าเฮ้ยว่าใช่เปล่าวะ <laughs> อันนี้วงเดียวกันไหมเนี่ยเพิ่งมาใครหัวหน้าวงใครนะว่าวงฝั่งนี้ ลูกเจ้าของวงเหรอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะลูก พี่กำลังว่างๆงานอยู่นะ อยากจะบอกอะไรแฟนคลับไหมวันนี้แฟนคลับมาไหม มีแฟนคลับมาไหม อ้าวเฮ้ย ไม่มีไม่มีแฟนคลับมา
เออเดี๋ยวคุณโต
ครับ
สองชั้นเหนื่อยเว้ย <laughs> สองชั้นแล้วมันเหนื่อย เออเดี๋ยวรบกวนน้องๆนะครับ
ครับ
พี่จะเน้นในส่วนของการ zoom in แล้วก็ close up
อ่า
นะฮะมุมกว้างเนี่ยพี่จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยจังหวะที่กล้องไปเนี่ยนะฮะไปหาน้องๆเนี่ยรบกวนยิ้มโบกไม้โบกมือกับทางบ้านได้
ครับ เล่นหน่อยเล่นหน่อย
นะฮะ
อ่า ครับผม เพราะว่าจริงๆเราก็ห่างเหินกับการเอ่อออกงานเนาะอีเวนต์แบบนี้นานมาก นานไหมลูก นานไหมกี่กี่เดือนละ เป็นปีแล้วเนาะ แล้วอยู่บ้านทำอะไรอ่ะ นอน เรียนอ๋อ
เออ
เออ ดีดีดี ได้ยินแว่วๆ
เอ๊ะ
อยู่บ้านทำอะไร เลีย
อ่า วันนี้เราจะเป็นลักษณะคนดูทิปดังนั้นนะต้องมีจินตนาการ
ครับ ครับ
ต้องโลกมโนนิดหนึ่งประหนึ่งดังกับมีคนมาเชียร์เราเยอะ
ใช่ ติ๊งต่างว่าข้างหลังคนเราเนี่ย หลังกล้องเนี่ย โอ้โห ดูเป็น เป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันเลย
อีกสองนาทีปล่อยเพลงมานะครับเตรียมตัวนะลูกนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ระวังคนนี้ให้ดีเขาเป็นช่างภาพสายกีฬา
ทำไมฮะ ครับ
บอกน้องสิเมื่อวานน้องโบเนี่ยรู้แล้วไอ้ทีมนี้ยังไม่รู้
<laughs> เออ เวลา
เขาจะเป็นคนถ่ายภาพนิ่ง
เวลา เวลาถ้าเกิดออกลีลาท่าทางนะลูก มืออาจจะไป แต่หน้าเราต้อง ต้องพยายามยิ้มให้สวยนะเพราะ
เขาเป็นช่างภาพสายกีฬาโดยเฉพาะกีฬาเทนนิสดังนั้นเนี่ยรูปแบบของการถ่ายน้องๆเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเทนนิสอย่างเมื่อวานน้องโบเจอไปแล้ว
ใช่ฮะ ครับ ครับ เออ
หนึ่งสองสาม จังหวะนี้ต้องระวัง
หน้าเอาหน้าอย่างนี้เลยนะ บางทีจังหวะ
หนึ่งสองสาม
บางจัง บางทีจังหวะเมื่อยก็มีนะ บางที แต่ว่าเวลาเห็นกล้องก็ยิ้มหวานๆหน่อยนะฮะ ประมาณนี้
ใช่
อันนี้เรื่องจริงนะ ช่างภาพผมแอบเอาให้ดูใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะหาว่าโม้ อย่าลืมส่งให้ด้วยนะเว้ย
เออ โอเคสี่นาทีครับ
ครับผม
ขอให้ชื่นใจหน่อยด้านซ้ายมือของเราคือคณะอะไร
คณะน้องโบนภาพรครับ
ด้านขวาครับ
มาในชุดสีชมพูสดสวย
อ่า
สดใสเลย ด้านขวาเป็นน้องใหม่นะครับคณะ
อะไรเนี่ยเพชรโสภาดาวรวมโจอะไรเนี่ย
เฮ้ยดาวสมใจ
อ๋อ
คุณนี่
ครับผม
เพชรโสภาดาวรวมใจนะครับ
ใช่ใช่ใช่
มาในชุดแดงสวยเลยนะฮะ
นี่นะฮะ
วันนี้เขาจะมาเพชรตัดเพชรกัน
ตัวแทนจากบ้านหนองมะขามปะทะตัวแทนจากบ้านหนองไก่เถื่อนตำบลห้วยลึกอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
มาเต้น มาเต้นระบง ไม่ได้มาตีไก่ มึงพากซะแหว่เฮ้ย เอออีกหนึ่งนาทีครับ พร้อมนะ feeling แบบ เฮ้ย เปลี่ยนเพลงได้ไหม
อะไรนะ
<laughs> รู้สึกเพลงมันไม่ค่อยบิว
เดี๋ยวเราจะดูว่าน้องเนี่ยเขาจะมีความเป็นมืออาชีพขนาดไหนเพลงซีรีส์แต่บูชาครูเนี่ยมาลูกทุ่งเลย
อ่า ไม่ได้เต้นกันนานแล้ว สี่สิบห้าวินาทีครับ
ปะเลย
เตรียมพร้อม จับตาเราฝั่งเนี้ย สามสิบครับ เดี๋ยวเพลงขึ้นมานี่ลุยเลยนะ mark ตำแหน่งแล้วใช่ไหมน้องๆ mark ตำแหน่งกันยังเวลาเต้น